ฝ้าสิวขึ้น หัวตากำลังจะอักเสบทดลองใช้สกินแคร์ใช้ไม่ถึง 1 อาทิตย์ สิวก็ยุบลงแล้วค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนฟ้าจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องสิวสิวนั่นเองค่ะ เพราะว่าช่วงแบบไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ ประมาณแบบอาทิตย์กว่าๆทุกคน ถ้าทุกคนได้ดูคลิปก่อนๆฟ้านะคะฟ้าสิวขึ้นค่ะ
สิวขึ้นตรงไหนมีจมูกหนึ่งนะคะ หัวตากำลังจะอักเสบหนึ่งแบบเห็นป่ะรอยสิว
บอกได้เลยว่าฟ้าได้ทำการทดลองใช้สกินแคร์แบรนด์แบรนด์หนึ่งนะคะ ที่ใช้ไม่ถึง 1 อาทิตย์ 5-6 วันนะทุกคน สิวก็ยุบลงแล้วค่ะ จะบอกว่าสาเหตุของการเกิดสิวของฟ้านะคะ คือไม่ใกล้ไม่ไกลกับตัวฟ้าเลยค่ะ คือนอนดึกนั่นเองนะคะ เพราะว่าฟ้านั้นนะคะ นอนประมาณตี 3ตี 4นอนไม่หลับจริงๆค่ะทุกคน ตั้งแต่ที่ฟ้านอนดึกมานะทุกคน
สิวก็ขึ้นผิวหน้าก็ย่ำแย่นะคะรูขุมขนก็กว้างหน้าก็มันเลยให้ออกมาหุ้ย
คือหน้าย่ำแย่ที่สุดในโลกนี้แหละค่ะทุกคนฟ้าเลยนะคะตัดสินใจทดลองใช้สกินแคร์แบรนด์แบรนด์หนึ่งนะคะ ที่แบบว่าเขาช่วยในเรื่องของสิวโดยเฉพาะนะคะ และที่สำคัญใช้ไม่ถึง1 อาทิตย์ ผิวหน้าฟ้าดีขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนตอนนี้ไม่มีสิวแล้วค่ะ แล้วก็รูขุมขนกระชับด้วยนะคะ ตอนนี้รักษาแค่รอยสิวบนใบหน้านั่นเองนะคะ อยากจะรู้ใช่ไหมคะว่าฟ้าใช้สกินแคร์ของแบรนด์อะไรนะคะ ก็คือทาดาน้องคนนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะเป็น plantnery tea tree Intense Serum นั่นเองนะจ๊ะ น้องคนนี้นะคะเป็นสกินแคร์เกี่ยวกับเรื่องสิวสิวนั่นเองนะคะทุกคน เพราะว่าน้องคนนี้เขาสามารถปราบสิวได้ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบสิวตันนะคะ เพราะว่าน้องคนนี้เป็นสกินแคร์ที่เนื้อเข้มข้นพิเศษค่ะทุกคน เพื่อการรักษาสิวโดยเฉพาะเลยนะคะฆ่าเชื้อแบคทีเรียของสิวเราได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญเขายังช่วยควบคุมความมันบนใบหน้าให้เราด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญที่สุดในโลกนี้ที่ฟ้าใช้อะไรแล้วก็ไม่เห็นผลเท่ากับการกระชับรูขุมขนค่ะทุกคน น้องคนนี้ช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขนด้วยค่ะ และน้อง plantnery คนนี้นะคะ มีคุณสมบัติพิเศษ ถ้าทุกคนได้ฟังคุณสมบัติของน้องเขาทุกคนจะอึ้งค่ะ น้องคนนี้นะคะช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบของสิวละลายสิวอุดตันฆ่าเชื้อสิวใหม่นะคะ แล้วก็ป้องกันการเกิดสิวใหม่นั่นเองจ้า และน้องคนนี้นะคะ ช่วยในเรื่องของการลดความมันบนใบหน้า แล้วก็ช่วยลดความมันบนชั้นผิวด้วยนะคะ ดีมากเลยลดแบคทีเรียนะคะ แล้วก็ลดการเกิดสิวใหม่ด้วยจ้าฟื้นฟูบำรุงผิวรอยแผลจากสิวใหม่นะคะ และที่สำคัญนะทุกคนถ้าใช้น้องคนนี้นะคะ เขาจะปรับสภาพผิวหน้าเรานะคะ ให้ดูแข็งแรง แล้วก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นด้วยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นคุณสมบัติของน้องเขานะคะ เป็นเรื่องแบบว่าใครได้ฟังแล้วก็ต้องอึ้งทึ่งเสียวนะคะ และที่สำคัญคือน้องคนนี้เขาดังมากๆในโลกออนไลน์นะคะฟ้าเห็นคนรีวิวแบบเยอะมาก ทุกคนต่างใช้ทุกคนต่างพูดออกเป็นเสียงเดียวกันว่าให้ 10 เต็ม 10 ในเรื่องของการรักษาสิวค่ะทุกคน เพราะว่าน้องคนนี้นะคะ ราคาก็ดีเห็นผลก็ไวนะคะ แล้วก็คนผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ค่ะทุกคน ลืมบอกไปค่ะจะบอกว่าน้องคนนี้นะคะผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ค่ะทุกคนเพราะว่าน้องคนนี้นะคะไม่มีแอลกอฮอล์น้ำหอมพาราเบนสารเปลี่ยนสีแล้วก็ซิลิโคนค่ะทุกคนบอกได้เลยว่าใครที่เป็นผิวแพ้ง่ายใช้อะไรสิวก็ขึ้นนะคะคนที่เป็นสิวรักษาสิวอยู่ก็หายห่วงหายกังวลได้เลยนะคะว่าใช้น้องคนนี้แล้วก็จะไม่แพ้ค่ะทุกคนและที่สำคัญค่ะทุกคนตั้งแต่ที่ฟ้าใช้น้องคนนี้นะคะผลลัพธ์ของฟ้าก็คือสิวก็ยุบรูขุมขนก็กระชับผิวหน้าละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะและที่สำคัญคือหน้าผากฟ้าก็ชอบแบบมีเม็ดเล็กๆกับสิวเม็ดเล็กๆสิวผดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนใช้น้องคนนี้คือสิวผดหายเลยค่ะถ้าใครนะคะที่กำลังเจอปัญหาผิวแบบฟ้านะคะแนะนำเลยว่าน้องคนนี้ใช้แล้วก็คือจะไม่ผิดหวังเลยค่ะและที่สำคัญนะทุกคนน้องคนนี้นะคะคนที่ไม่ชอบทาสกินแคร์ที่มันเหนอะหนะกับหน้าใช้ได้แบบหายห่วงเลยค่ะเพราะว่าน้องคนนี้นะคะเขาเป็นเนื้อที่แบบว่าบางเบากับหน้าเรามากนะคะเพราะว่าแบบมันเป็นเนื้อน้ำอะทุกคนแล้วเวลาใช้เสร็จปุ๊บนะคะซึมกับผิวเราไวมากๆเลยค่ะและที่สำคัญคือเราไม่จำเป็นต้องเอานิ้วเราจกครีมจกสกินแคร์ใช่ปะเพราะเขาเป็นหัว drop นั่นเองนะคะทุกคนหัว drop ใช่ไหมคะทุกคนบีบขึ้นมาปุ๊บบีบลงไปหน้าเราใช้นิ้วมือนะคะค่อยๆวนไปเรื่อยๆค่ะทุกคนเป็นให้แบบว่าสะดวกสบายต่อการใช้สะดวกสบายต่อการพกพาและที่สำคัญคือสะอาดหายห่วงค่ะทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้เอานิ้วมือเราลงไปจกสกินแคร์นั่นเองนะคะโอเคค่ะทุกคนถ้าใครนะคะอยากจะหาสกินแคร์ดีๆนะคะฟ้าขอแนะนำน้อง plantnery เจ้าตัวนี้เลยนะคะราคาก็ดีนะคะถ้าใครได้ยินราคาแล้วก็ต้องอึ้งทึ่งเสียวแน่ๆเลยค่ะเพราะว่าน้องเนี่ยนะคะราคาอยู่ที่169 บาทเท่านั้นเองนะคะราคาคือถูกมากๆเลยเนาะและน้องคนนี้นะคะหาซื้อได้ง่ายมากๆเลยนะคะที่เซเว่นก็มีขายค่ะ EVEANDBOY ก็มีขายหรือถ้าสมมติใครนะคะไม่อยากจะออกไปข้างนอกออนไลน์ก็มีขายค่ะทุกคนใน Shopee นั่นเองนะคะหรือถ้าสมมติใครนะคะจะติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะคะก็เข้าไปที่ Facebook ได้เลยนะคะพิมพ์ว่า plantnery ก็ขึ้นเลยจ้าบอกได้เลยว่าทุกคนการันตีนะคะและฟ้าก็เป็นอีกเสียงหนึ่งนะคะที่การันตีในเรื่องของการใช้ดีนะคะเห็นผลได้ไวนะคะแล้วก็มีผิวหน้าที่สุขภาพดีและแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะเอาละค่ะทุกคนถ้าใครอยากจะทดลองใช้สกินแคร์แบรนด์ไปเลยนะคะก็สามารถซื้อได้เลยนะคะเพราะว่าใช้แล้วจะไม่ผิดหวังคือของดีมันต้องบอกต่อนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe และกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะที่สำคัญค่ะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ๆเธอจะในภาพนี้ก็ไปแล้วบายสวัสดีค่ะจุ๊บ บาย